อีกเรื่องเป็นเรื่องความสูญเสียเหมือนกันนะครับแต่เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายจนเสียโฉมเลยครับผู้หญิงคนหนึ่งคบกับผู้ชายมาสิบปีมีลูกสองคนด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าฝ่ายชายเนี่ยชอบมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงเธอขอเลิกฝ่ายชายทำร้ายเธอจนจำใบหน้าเดิมไม่ได้เลยนี่เราเปรียบเทียบให้เห็นนะด้านซ้ายนี่คือใบหน้าปกติแต่ด้านขวาคือคุณผู้ชมดูสิสภาพที่เธอโดนกระทำจากอดีตคนรักอะครับ
โอ้โฮ
คือรอยช้ำบวมเต็มไปหมดเลยเต็มไปด้วยคราบเลือดโอ้โหคุณผู้ชมภาพนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับบอกว่าเธอคบกับผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้คบแป๊บเดียวนะคบกันมาประมาณสิบปีมีลูกด้วยกันสองคนครับลูกก็ยังเล็กอยู่นะอายุหกขวบกับเจ็ดขวบครับแล้วฝ่ายชายมีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายจนทนไม่ไหวเธอขอแยกทางกันเลยนะครับส่วนลูกเนี่ยอยู่กับฝ่ายชายแล้ววันเกิดเหตุเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาฝ่ายชายออกอุบายให้ฝ่ายหญิงเนี่ยไปรับลูกที่บ้านในจังหวัดสมุทรสาคร พอไปถึงเนี่ยเธอกลับถูกฝ่ายชายอุ้มเข้าบ้านเลยครับแล้วใช้เชือกเนี่ยรัดคอจนเกือบจะขาดอากาศหายใจอ่ะแล้วก็มัดมือทั้งสองข้างติดกับเหล็กดัดหน้าต่างต่อยไปที่ใบหน้าเธอหลายครั้งกระทืบเธออีกแล้วคิดดูแรงผู้ชายอ่ะแล้วผู้หญิงโดนมัดอ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะครับแถมยังใช้เตารีดร้อนๆนาบลงหน้าขาทั้งสองข้างไม่เว้นแม้แต่ใบหน้าของเธอเธอโดนกระทำจนสลบไปเลยอะครับคุณผู้ชมแล้วถามว่าลูกอยู่ไหนลูกเห็นเหตุการณ์ที่พ่อทำกับแม่ทั้งหมดเลยครับเนี่ยพอได้สติขึ้นมาพบว่าฝ่ายชายเนี่ยหายไปแล้วก็พยายามเนี่ยเธอพยายามปีนหน้าต่างหนีออกมาแล้วไปแจ้งความที่สภ.กระทุ่มแบนแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลระหว่างการรักษาเนี่ยญาติฝ่ายชายก็แวะเวียนมาที่มาเนี่ยไม่ได้เพราะห่วงนะ
อ้าว ยังไง
มาข่มขู่เธอ
อ้าว ไม่เลิกอีกเหรอ
เออขู่ให้เธอถอนแจ้งความครับ
ตายแล้ว
หลังเกิดเหตุเขามีการส่งข้อความอะไรมาหาหนูบ้าง
มีมีส่งมาหลังเกิดเหตุที่แรกอะส่งมาบอกว่าไม่ไม่ให้เอาเรื่องเขาค่ะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ให้เอาเรื่องเขาแล้วก็แบบมีอะไรคุยกันแค่ในครอบครัวค่ะไม่ต้องไปเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
อืม
แล้วก็
แล้วมีขู่อะไรอีกไหม
มีมีขู่ค่ะแล้วก็มีหลังๆก็มีขู่ว่าถ้าจะไปต่อไปแจ้งความอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ให้มันพังกันไปข้างนึงแล้วกันค่ะแล้วก็แล้วก็มีขู่ทำร้ายด้วยค่ะ
เนี่ยผู้เสียหายกลัวว่าถ้าเกิดยังปล่อยไว้เนี่ยชีวิตเธอไม่ปลอดภัยแน่ๆก็เลยร้องคุณกันจอมพลังช่วยครับได้ประสานไปยังพม.ให้เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายแล้วก็ขอให้ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ